สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ วันนี้รินมาที่กำลังตามหานะคะ บ้านพ่อน้องทิวค่ะบ่รู้ว่าแม่นหลังนั่นบ่เด้อค่ะนั่นนั่นนั่นไม่ไม่รู้ว่าหลังนั้นหรือเปล่า เพราะว่าลินโทรหา แล้วก็บ่รับสาย โอ้สิเข้าไปได้บ่น้อปะนี้เหรอถนนคือเป็นนิ้วนี้ จอดนี่บ่
อันนี้แล้วบ่ขึ้นไปเลย
จอดนี่ละเด้อค่ะน่าใช่แม่นหลังนั่นละค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินพาไปเบิ่งนะคะเด้อเราอยู่บ้านบ่บ่บ่แน่ใจเพราะว่าโทรไปแล้วบ่รับสาย
อยู่อยู่บ่ ตามภูเขา
อ่ะเดี๋ยวไปถามเพื่อนเมืองก่อน ค่ะน้องทิวอะค่ะ น้องทิวที่เสียแล้วนะจ้า
อ๋อ นี่นี่ครับ
อ๋อบ้านหลังนี้บอกคะ
ครับผมแล้วก็กันบ้านกันผู้หญิงก็คืออยู่บ้านหลังสร้างใหม่ด้วยครับ
อ๋ออันอันนั้นคือหลังสั่งไหมบอกคะสีฟ้าคุณบอกคะอ๋อนั่นค่ะ คือคือคือหลังที่สั่งไหมค่ะ
บ้านต้นนี้ครับบ้านต้นนี้หลังนั่นแหละครับอ่ะ
จะ อ๋อจ้าจ้าจ้าขอบคุณมากมากๆค่ะ อ่านั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ถามมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ หลังสีฟ้าโอ้ยแล้วทาสีแล้วตัวเนี่ย
มันพอน้องทิวบัดนี้
บ้านพ่อน้องทิว เพิ่นเพิ่นฟังลิ้นบ่เข้าใจ อ่ามาถึงแล้วนะคะ นี่จ้า โอ้เสียงดังเนี่ยนะเซ็นเซอร์เธอเนี่ยอ่ะไปโหลดว่าเป็นหยัง
มันพอน้องทิว
นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ
ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง
โอ้โห สีสวยงามแท้เหรอ
อยู่อยู่มอไซค์มาตายน้ำตายตาย
สวัสดีค่ะ พ่อน้องทิวอยู่บ่คะ พ่อน้องทิวอยู่ไหมคะ พ่อสายัน
อ๋อพ่อน้องทิวเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่นำลูกพี่เพิ่นพู้นแหล้วครับ
เอ้ามื้อนี้หนูคือบ่เห็นหั่นล่ะ
เพิ่นไปแต่เช้าพุ่นครับ
บ่เห็นเด้ค่ะ
อ้าวไปไสเด้ซั่นน่ะเนาะ
แม่นบ่อันเดี๋ยวขออนุญาตไทยเด้อจ้ะเด้อจังซั่นน่ะ
ครับครับผมครับ
อาสักถือให้พี่เนี่ยสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะมาค่ะเอาเบิ่งมาโดยที่เจ้าของบ้านเพิ่นมาอยู่เพราะว่าโทรมาแล้วเมื่อเช้านี้ พอน้องทิวบ่รับสาย ลิ้นก็เลยทักไปที่เอ่อร้านขายลูกชิ้น ว่าพอน้องทิวมาเฮ็ดงานอยู่บ่แล้วบ่บ่มาเด้ลิ้นก็เลยพากันกับเสี่ยปุ๊กับน้องศักดิ์พากันมา มาเบิ่งค่ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อโอ้ยนี่ค่ะ คือวิวดีแท้คุณทางนู้นเป็นภูเขานะคะ วิวงามๆแสดงว่าที่ตรงนี้ที่ที่พ่อน้องทิวซื้อเนาะแล้วซื้อที่ตรงนี้ค่ะ เอาเพิ่นมาพ่อน้องทิวไปเฮ็ดงาน
งานเลย
งานกับหัวหน้าจอนนี่ว่าท่าน
เธอไว้โทรถาม
โทรแล้วแล้วก็ถามร้านขายลูกชิ้นแล้วอ๋อเพิ่นอ๋ออ๋อ พอแล้วเรามารับสายนะคะหนึ่งห้องค่ะสองห้องห้องสามเมตรไม่ได้ไหน
อะไรวะ
หน่อยอยู่แล้วนี่นะคะ อันนี้ที่เป็นห้องยังห้องน้ำบ่เนี่ย
ห้องน้ำ
ทางสร้าง
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะก็ทำแบบบ้านๆเรียบแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าก็สูงโล่งอยู่ค่ะ
ที่ประโยชน์เนี่ย
อยู่กับลูกซ้ายอีกคู่นึงมันบอกคะแล้วสิอยู่กับลูกซ้ายอีกคู่นึงเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่น
อืมอันนี้บริเวณอันนี้ที่ของเราเหรอ
แม่นครับนี่คือไปน้ำคือไปน้ำรักนี่แหละครับ
อ๋ออ๋อห้องรักคุณเหรอคะเนี่ย
ครับแม่นแม่นนี่ก็ของเพิ่นก็ที่นี่
อ๋อที่เราซื้อไม่นั่นเหรอคะ
แม่นครับแม่นนี่ละก็มันนี่
อ๋อ รู้ดีแล้วล่ะค่ะนี่นี่เป็นห้องรักคุณ
นี่บ่นี่นะครับรักแดนมันตั้ง
ฮอดนี่เหรอคะ
ครับครับแม่นแดนตอนนั้นมันก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่เขาแค่ขายเป็นล็อกอันนี้คือ อันนี้ของเราซ้ำผมนี่เนาะค่ะเนาะ
นอนนี่นี่ครับนี่เทิงนี่ครับไปก็แม่นคือกันนี่ต้นนี้ก็แม่น
แม่น
ครับ
นี่นะนี่รักนึงไปเลย
ก็นี่ละก็ฉันก็หมายถึงมองนี่ละนี่ อันนี้คือตรงนี้ถึงตรงนู้นนะคะ
แม่น
ตรงไผ่แห้งนะเนาะ
ครับ
อ๋อ เออก็ถือว่ากว้างอยู่ ประมาณไร่นึงไร่ไร่กว่าๆอยู่แบบนี้
มันก็สิไล่กลัวๆอยู่เนาะ
ไร่กว่าอยู่ค่ะโอ้ใกล้แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ย
ครับครับก็สิยังเวลายังอัดที่หนามันนี่
อืม
อัดที่หนากับทั้งนั้นล่ะครับ อุปกรณ์มีอยู่มันก็นี่ก็หมดแล้วอยู่ยังเก็บลายเนี่ยมันอยู่
เบิดเบิดจักบาทแล้วคะเนี่ย
เงินพาเพิ่นไปเอานำลูกพี่เพิ่นก็มันเบิดมันสิบ่200,000กว่าแล้วบ่
อ๋อสองแสนกว่าโอ้แต่ได้หลังใหญ่เลยค่ะ ดินเทียบกันนึงอันซ้ำอัน อันนั้น
ต้นยาง
บ่
ต้นยางกับแสนไปหน่อยนึง
ไอ้มินิมาร์ทอะแพงก็ดีสร้างมันเอาแพง แล้วเพิ่นก็ซื้อของมาเหลือเฟือมาก ซื้อมาบ่มีการว่าเสียนยอมซอยเฮาเด้มาเบิ่งบัดนี้
นี่พยายามประหยัดให้เพิ่นนี่แหละ
จ้าแม่นอยู่ค่ะ
กระเบื้องกระเบียงก็
อันเพิ่นก็สั่งของหนูมาผิดหนูก็บ่ได้ใส่ใจปานใดอะนะแล้วก็เป็นคนบ่ค่อยรู้เรื่องอันนี้นำก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่สร้างจ้ะอ๋อแต่ว่าทาสีทาหยังเรียบร้อยนะคะเนาะ
ครับ ครับครับ
เราไปเฮ็ดงานจากโมงเพราะว่ามื้อเช้าไอ้โทรเข้าไปว่าเราบ่ทันได้อันนั้นเด้
เพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี่ครับเพิ่นว่าโอ้ยมื้ออื่นกูสิไปเฮ็ดงานซอยลูกพี่แล้วลูกกูหยุดมื้อหนึ่งครับเพิ่นว่า
อ๋อ
ไอ้คู่มือตัวนี้
ไปทุกมื้อบ่คะช่วงเนี้ย
ก็มือไปมือบ่ครับลางมือก็อยู่
เพราะว่าปกติแล้วว่าสิไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ ปกติแล้วสิไปศุกร์เสาร์อาทิตย์มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะก็เลย
แต่ว่าบ่บ่เห็นมาหาเบิดมื้อนะผมว่าแม่นเพิ่นไปเมื่อพุ่นนะ
โทรหาแล้วเราก็รับสายซั่นเด้
โทรศัพท์เพิ่นมีอยู่บ่
จักแล้วแล้วให้เบอร์ไว้แต่มันก็ติดอยู่เด้ ค่ะ แต่ว่ามันคือบ่ติดมันต้องแบบเบิดจะโดดเลยเด้หนูโทรแบบติดตลอดค่ะเพราะไม่คนรับสาย
โอ้ยบ่ผมบ่เห็นเพิ่นถือโทรศัพท์เพิ่นจนนะ
แล้ว
นี่ลูกชายเราบ่จักเบอร์ลูกชายเราบ่จัก
ก็บ่รู้แล้วให้เบอร์ไว้อะก็บ่รับจากเทื่อเด้ค่ะ แต่ว่าติดตลอด
อ๋อ
โทรติดตลอดนะคะ แต่ไม่มีคนรับสายนะคะ แล้วพอเขาบ้างค่ะบ้านแล้วงามอยู่ได้นี่เออ
มันบ่ได้เฮ็ดสมบูรณ์ปานใดครับมันก็
นั่งภาคอยู่ภาคอยู่ท่านแล้ว
จ้า
แม่นแม่น
โอ้จะได้น้องทิวบ่ได้อยู่สีนี้ผู้ใดเลือกคะเนี่ยสีนี้
ที่อันลูกพี่เพิ่นแล้วครับเป็นผู้สั่งเอา
ไอ้เจนี่ผู้สร้างสีนี้ดิ
แม่นครับแม่น
โอ้ไอ้เจนี่สร้างเองเนี่ยสีเนี่ย
สีเขียว
เอาประตูกระจกนะคะนี่อะไรเนาะโอ้แต่ว่าวิวงามค่ะถ้ายังบ่มีคนมานั่นแค่เทียนแค่ซานแถวนี้ก็ถือว่าแบบโล่งมากเลยอะ
แม่นมันก็
มองฟ้าขึ้นมาครับ
คือโล่งเลยอะอากาศดีมากเลยบัดที่นี่พระอาทิตย์ตกฝั่งไหนคะฝั่งคุณบอก
นี่ล่ะครับนี่ล่ะฟัง
โอ้บัดนี้เขาก็เฮ็ดเอาสลัดหน่อยมาวางนี่เนาะนั่งกินข้าวยังไม่แลงอุ้ยวิวงามยังขนาดนี้นะหันไปทางคุณน่ะ
แม่นครับอยู่คักแล้ว
อ๋ออันนี้เพิ่นแบ่งล็อกขายบอกให้นะ
ครับแม่นแม่นเพิ่นแบ่งขาย
ที่อันนี้พ่อน้องทิ้งซื้อเท่าไหร่คะเนี่ย
ผมก็บ่ฮู้คือกันครับบ่บ่บ่จักคือกัน
โอ้โห อ๋อ นี่ค่ะอ่ะถ่ายถ่ายรูปให้พี่หน่อยอ่ะถ่ายถ่ายกับสร้างเลยละถ่ายกับสร้างเลยละอ่ะกดกดสีขาวน่ะ
หนึ่งสอง
อืมนี่นะคะ
โอเคครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยไปถ่ายมันไกลๆมันจะพูดไปให้แข็งเลย
หาบักม่วงบักม่วงปลา
เก็บบักม่วงบักม่วงปลา
ม่วงปลาสุก
อันนี้สร้างให้แล้วค่ะหนูขออนุญาตไปเบิ่งบักม่วงปลาแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อน้องพี่
ผมครับครับ
ม่วงปลาสุก
มาเบิ้งค่ะมาเบิ้งค่ะ เราเรามาไกลเราต้องมีของติดไม้ติดมือนะคะ ไปเบิ้งในเด้อไปเบิ้งในเด้อบักม่วงปลาบ่บักม่วงปลาคืออหย่างอะมันคือบักม่วงแกลลอนบ่
มองฟ้าคือมองฟ้าเนาะแต่สงสัยชาวบ้านเขาสิบ่ค่อยกินนะ
อืม
นั่นแม่นชาวบ้านเฮา
โอ้บักหลายหนึงไหม
โอ้
แต่แม่นบ้านเฮาบ่ยังต้องกิน
ขี่รถอ้อมทีบหาอยู่
นี่เราบักม่วงปลาที่เพิ่งเคยเห็น
ต้องกินไว้อ่อนมันนะตอนมากินเผ็ดเจียว
อย่าว่าจังสันจังสี่เด้อเกิดมาในชีวิตลิ้นเพิ่งเคยเห็นบักม่วงปลาแต่ตะกี้เสียพูดแล้วเว้าอยู่ว่าบักม่วงปลาบักม่วงปลานึกว่าบักม่วงแกลลอนเอามาเบิ่งไทยเบิ่งลองเบิ่งไทยแล้วกิน
นี่น้อยสุกน้อยสุก หอมหอม
โอ้หอมอยู่
หวานปะ
หวานมากเลย มันหอมดีครับ
นี่คือบักม่วงปลาเด้อนี่ครั้งแรกในชีวิตที่ลิ้นเห็นลิ้นเฉยบ่บ่เคยเห็นจากเธอบักม่วงปลาเห็นแต่บักม่วง เข้าใจว่าบักม่วงแกลลอนอะบักม่วงยัดโบกอะบ้านเธอเรียกบักม่วงยัดโบกกันบ่
ม่วงน้อย
บักม่วงน้อย
ม่วงหน่อย
บ้านลิ้นเอิ้นบักม่วงแกลลอน นึกเข้าใจว่าคือบักม่วงปลาบอแมนเด้อค่ะ
ปลากลมๆนะ
อ๋อที่เขากินกินอันที่เธอกินไอเนี่ยเหรอ
อืม
แม่น
กินดิบนั่นอันคือน้อยนี่ติ
อืม นี่นะกลมๆหน่อยๆ
น้ำสุกอะ
นี่ก็ยากสุกตัวกินน้อยวันมันมาพาเครื่องไปแช่น้ำเกลือนะกินกับแก้ว
อ๋อ
นี่นะเนี่ย
อันอันนี้เหรอ
กลมๆนี่คือม่วงปลา
ใบมันน่ะมันจะคล้ายๆบักม่วงอยู่เด้อใบใบใบมันนะคะอ๋อ นี่
มันคือม่วงนี่ละใบมันสีใหญ่กวนกว่า
เอาเหรอ อ๋อมันมันใบกับบ่คือบักม่วงปานใดเด้นี่
อยากมองปลากลมๆ
ครั้งแรกในชีวิตที่เคยเห็น เฉยเฉยทุกคมดีแท้เนี่ย โอ้ย วิวสวยงามมากเลยนะคะ
ภูเขา
ผุนบ้านน้องทิวค่ะ ให้เบิ้งเลยผุน
บรรยากาศดีนะไม่มีอะไรบดบัง
ครับ ไม่มีอะไรบดบังแบบ สีของไอ้เจอนนี่เรื่องเลยสีบางอย่างสดเลยอะค่ะ
สี
สีงามอยู่
สี เขียว
เสียดายเนาะน้องทิว
เขียวฟ้า
บ่ได้อยู่เลย เขียวเขียวเขียวน้ำทะเลไหมฮะแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้บ้านป่ากุ้งใหญ่เด้อลิ้นโทรไปลิ้นก็จำซื้อหมู่บ้านบ่ได้ลิ้นก็เลยเข้าไปพ่อน้องทิวเคยบอกลิ้นหลายรอบแล้ว แต่ลิ้นเป็นคนความจำสั้นลิ้นจำบ่ได้ก็เลยเข้าไปเบิ่งคลิปของไอ้จอนนี่
โอ้
ก็ก็เลยรู้ว่าบ้านป่ากุ้งใหญ่ก็เลยโทรก็ไม่รับสายโทรไปถามร้านขายลูกชิ้น ว่าพ่อน้องทิวมาบ่มื้อนี้เพิ่นว่าบ่เห็น
สัมผัสเราอีกนี่คุณ
เออไปเดี๋ยวลิ้นที่ตามไปสัมภาษณ์แล้วให้ให้เบิ่งหอเบิ่ง
ไป
อันนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใกล้แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะลิ้นพามาเบิ่งแล้วเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เข้าไปสัมภาษณ์ที่พุ่นก็นี่แหละค่ะ นี่ อันนี้แสดงว่ามอไซค์มาจากหัวน้องคุณฟาร์มขอบคุณนั่นแทนพอน้องทิวด้วยค่ะเด้อ FC ทุกคนที่โอนเงินมาให้นะคะ นี่แหละค่ะ ได้อยู่ละเด้อค่ะ ได้เงินเฮ็ดเงินเฮ็ดซานแล้วก็ไปได้อยู่กะที่ได้เฮ็ดบุญหาน้องทิวก็คงจะจะล้อให้บ้านแล้วพอน้องทิวกะว่าสิเฮ็ดบุญนะตากแดดโอเค งั้นเดี๋ยวเราตามตามไปสัมภาษณ์พ่อน้องทิวอยู่อั่นฟาร์มสเตย์ไอ้จอนนี่แล้วกัน มาบ่เจอกันสวนทางกันนะ <laughs> อาทินมาท้าทายเบิ้งรอบๆบ้านอีกรอบนึงอะ
ครับผม
ฝากพี่ใส่นะยังยังทายรอบนึงนะคะเนาะยังเป็นของหนักอืมอืม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
หนึ่ง ครับ
พอดีสร้างเพิ่นขอเสื้อพอดีมันมีติดรถก็รู้ว่าเบอร์ใดนะคะ มันมีติดรถหนึ่งตัวนะคะกดล็อกให้หน่อยเออนะคะ โอ้ยมีมีติดรถอยู่ตัวเดียว <laughs> มีติดรถอยู่หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวให้สร้างก่อนสร้างเพิ่นขอ
รอแฟนครับน้ำบาน เห็นอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยดูกันให้ได้บ่หลายเฮ็ดมามันก็มันเบิดหลายค่ะ
อ๋อ ครับผม
ให้สร้างแล้วหนึ่งตัวนะคะ
ครับครับขอบคุณหลายครับ
ให้ช่างหนึ่งตัวนะคะจ้าจ้าจ้าเพราะว่ามื้อนั้นฝากมาให้แล้วล่ะแต่ว่าลิ้นให้ได้บ่หลาย
ครับครับ
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาหลายเนาะค่ะ
อ๋อครับครับผม
จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ขอบคุณหลายครับ
บ่คู่กัน <laughs> เดี๋ยวฝากมาให้เด้อจ้าเด้อถ้าลิ้นกับมาฮอดอันทุ่งนาไอ้จอนนี่เลยเด้อค่ะ สรุปถามพี่ร้านขายลูกชิ้น แล้วบอกว่า พอน้องทิวบ่ได้มาเด้อค่ะ วันนี้ไม่ได้มา
ตอนน้องคิวไม่มา
อาจจะได้ลงคลิปให้เบิ่งแล้วกันค่ะ สรุปว่าเราอาจจะไปเบิ่งรถเบิ่งอหย่างมั้งค่ะซ่อมรถซ่อมอหย่างไว้รถเรายังซ่อมบ่ทันได้แล้วเด้เนาะ
ยัง
อ๋อ
ยังซ่อมอยู่
รถรถเก๋งยังซ่อมบ่ทันได้แล้วอู้มื้อนี้นักท่องเที่ยวมาหลายค่ะ นักลงนักเรียน
ทัวร์ทัวร์สิบกว่าคันแล้ว
วัน ทัวร์ลงอ่ะ ใช่ไหม
สิบสิบกว่าแล้ว
สิบกว่าคันค่ะ
สองสิบสาม
วันนี้ค่ะ นี่มาอีกแล้วคุณ มาอีกแล้วค่ะหนึ่งคัน เห็นไหมอ่ะนั่นฝั่งนู้นก็มีนะคะสิบกว่าคันแล้วค่ะเมื่อนี้ค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้เลยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเล่นออกมาให้เบิ้งกันเด้อค่ะ บ้านพ่อน้องทิว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย